สวัสดีเพื่อนๆ ผม กาย ก็ มาอยู่ได้ไม่นานครับ มา น่าจะ 2 เดือนได้มั้ง มาอยู่ที่ Friend Art เนี่ย เมื่อก่อนผมก็ มีความฝันว่าอยากจะเข้าคณะศิลปกรรม ก็ ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยครับ มีเพื่อนชวนมาเรียนที่นี่ ก็คิดว่าแค่เรียนเฉยๆ มีครูก็แค่สอนเฉยๆอะไร ไม่อะไรมากมาย แต่พอผมมาได้สัมผัสกับ ตัวเองจริงๆแล้ว ที่นี่เป็นเหมือนครอบครัวที่สองครับ เป็นทุกๆอย่างที่สอนให้ผมได้รู้ว่า ศิลปะคืออะไร มันมากกว่าการที่เรานั่งวาดรูป มากกว่าการที่เราทำอะไร ที่คิดว่าตัวเองเป็นศิลปะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมิตรภาพครับ เพื่อนๆ ทุกคนในค่ายนี้และคุณครูตั้ม ให้อะไรกับผมมาก มากมากที่สุด ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะ เมื่อก่อนผมเป็นคนวาดรูปแบบ ไก่กาปลากระป๋องมากเลย ผมไม่คิดว่าตัวเองจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้ มีคนคอยขัดเกลาฝีมือ มีคนคอยแนะนำ มีเพื่อนคุย มี เพื่อนที่มากกว่าเพื่อน เพื่อนทุกคน ก็ Friend Art ครับ ผมก็ อยากบอกว่า ก็เริ่มรัก Friend Art แล้ว ถึงผมจะจบไป จะมีที่เรียน ผมก็ยังอยากมาเรียนที่นี่ อยากจะได้เจอกับเพื่อนทุกๆคนเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ขอขอบคุณครูตั้มครับ และเพื่อนๆทุกคนที่ให้คำแนะนำ ทั้ง เพื่อนผมที่โรงเรียน ที่มาด้วยกัน 5 คนที่คอย กอดคอกันมาทำถึงขนาดนี้ ทุกวันนี้ได้ก็ขอบคุณมาก และขอบคุณเพื่อนๆที่ Friend Art คนเก่าๆ ที่ให้คำแนะนำ ให้สียืม แล้วก็ ให้ทุกๆอย่าง ให้มิตรภาพ ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ในการสอบมบูครั้งนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ เข้าสอบไม่ว่าจะมบูหรือที่ไหน ขอให้ติดครับ หรือว่าไม่ติดก็อย่าท้อครับ สู้ต่อไป ขอบคุณครับ
เออก็ตั้งแต่ที่ได้มาเรียนก็ รู้สึกว่า แบบ ตอนที่เข้ามาเรียนครั้งแรกก็แบบ จะบอกไงเดียก็ประมาณว่าแบบ เหมือนว่าผมไม่มีพื้นฐานในการ drawing เลยก็เราได้มาแบบมาเจอพวก โรงเรียนอื่น พวกเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ ก็ตัวอย่างก็แบบพวกพิงค์ช่วยอะไรอย่างงี้ผมก็ตอนที่ งานชิ้นแรกนะผม9ชิ้นอ่ะมันแบบ มันทำให้รู้สึกท้อมากๆถึงมากที่สุดด้วยก็ประมาณชิ้นที่6 7 8ขึ้นไปอ่ะมันทำให้แบบท้อมากว่าทำไม ถึงไม่ผ่าน ก็แต่ว่า ก็ พวกเพื่อนก็ได้ช่วยผมก็แบบให้คำแนะนำ อะไรอย่างนี้ก็ทำให้ผมผ่านมาได้ แล้วในการเรียนพวกนี้ก็ทำให้ผม รู้สึกได้ว่าผม สังเกตอะไรได้มากขึ้น คือ สังเกตนิสัยเพื่อนการทำงานของเพื่อน ว่าคนไหนเป็นยังไง คนไหน มีลักษณะการทำงานที่คิดแตกต่างออกไปหรือว่า เป็นการแบบ คิดนอกกรอบหรือว่าบางคนก็ เป็นการสร้างสรรค์ที่ดี ก็ รู้สึกว่าทำให้ว่าการทำงานเป็นหมวดหมู่หรือว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ย มันมีประโยชน์ทำให้เราอะสามารถคิดออกไปอะไรออกไปได้เป็นการ เสริมความคิดไม่ใช่ว่าเป็นการลอกงานแต่เป็นการ เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความคิดที่มากขึ้น ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสอบติดนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนไปสอบเนาะ แล้วก็เขาไม่รู้ว่า อันนี้ทุกคนทำได้ดีหรือทำได้แย่แค่ไหน เพราะว่าเราอัดกันก่อนวันที่จะไปสอบ แต่ว่า ขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่าที่ทุกคนทำมาไม่ว่าจะเต็มที่หรือไม่เต็มที่อะ ให้ทิ้งมันไปให้หมดเลย ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะได้หรือไม่ได้ ให้คิดว่า อย่างน้อยเราก็ได้ทำแล้วอะ ยังดีกว่า เราที่แบบไม่รู้ว่าต้องสอบอะไรต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ ปล่อยให้เวลาหายไปเฉยๆ อย่างน้อยทุกคนก็มาเข้าค่าย แล้วก็ พยายามทำหลายๆอย่างอย่างเต็มที่ของตัวเอง ในสายตาคนอื่นมันอาจจะไม่ดีที่สุดแต่ก็ ขอให้เราอย่าท้อแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองให้มากๆห้ามไปฟังคำพูดของคนอื่นมากเกินไปถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็ทำให้เราแย่ลง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเรารู้สึกดีแล้วก็ไม่ว่าผลจะออกมาดีหรือร้าย ให้ห้ามเสียใจ คนที่ติดก็ขอให้โชคดี คนที่ไม่ติดก็ขอให้สู้ต่อไปแล้วก็อย่าไปท้อ พยายามอย่าไปทิ้งของที่เราซ้อมมาแล้วของที่เราฝึกมาแล้วอย่าคิดว่า เนี่ยเอ้ยเราอาจจะไม่ติดแน่ๆเลยหรือถ้าเกิดว่ามันไม่ติดจริงๆห้ามท้อเด็ดขาดให้เราสู้ต่อไป ถ้าเราไม่ทิ้งศิลปะศิลปะจะไม่ทิ้งเรา ห้ามยอมแพ้แล้วก็ ขอบคุณมากที่ทุกคนมาอยู่ในค่ายนี้อีกค่ะ ทั้งคนที่อยู่รอบแรกก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ยังอยู่ด้วยกัน คนที่มาในรอบต่อไปก็ขอบคุณเหมือนกันที่มาอยู่ด้วยกัน ทำให้แบบได้เจอเพื่อนใหม่ๆขึ้นได้เจออะไรแปลกๆขึ้น ได้เจอคนที่ดีๆมากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น ก็ ขอให้ทุกคนโชคดี รักตัวเองให้มากๆ อย่าเพิ่งไปรักคนอื่นให้รักตัวเองให้มากๆ
<coughs> สวัสดี สวัสดี ก็นี่เป็น Friend Art ใช่ป่ะ Friend Art 9รอบ2แล้ว ก็สวัสดีเพื่อนใหม่ทุกคน <laughs> ขอให้ สอบติดทุกคนเลย แล้วก็ ก็สอบติดอ่ะ ไม่มีแล้วอ่ะ ก็ ขอให้จดจำ ว่าครั้งหนึ่งก็เคยแบบ เรียนที่เดียวกัน เรียนอยู่ด้วยกันมา ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแบบสั้นๆใช่ป่ะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ เราสามารถแบบผูกพันกันได้เร็วมากเลย แล้วก็แบบ รู้สึกดีมากที่ รู้จัก พวกแกทุกคน ก็ ขอให้เพื่อนๆสอบติดนะ บ๊ายบาย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันค่ายวันสุดท้ายแล้ว ก็ดีใจนะที่ได้อยู่ด้วยกันมา คนเก่าๆก็ผูกพันนะ คนใหม่ๆมาก็ผูกพันนะ ก็ไม่ได้อะไรมากก็อยากบอกว่ามหาลัยนะ ไม่เหมือนกับมัธยมคือ จะไม่มีคนมาสนใจเรานะ คือเราต้องดูแลตัวเองก็ อย่าปล่อยปละละเลยอย่าเที่ยวอย่าบ่อยอะไรก็ ตั้งใจเรียนกันทุกคนนะถ้าใครสอบติดนะ เอาเป็นทีละคนเลยแล้วกัน โบ๊ทก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่ ก็พอรู้เรื่องนะเอาคนที่น่าเป็นห่วงดีกว่า แนทก็รีบๆเรียนให้จบ เปอร์ก็หาที่เรียนให้ได้แล้วกัน ไม้ก็อย่ากินเหล้าขาวบ่อยนะไม่ดี พิงก็ขอให้ติดลาดกระบังแล้วกันก็ไม่มีอะไรก็เจอกันก็ทักได้ มีอะไรก็ปรึกษาได้ในแค่นี้ครับ